ไม่เห็นหน้านิโคลีนบ่อยไง
อ่าเข้าใจค่ะ คือจริงๆแล้วนิโครู้สึกว่าคือบางคนน่ะเรามีสิ่งที่เราจะต้องทำเนาะบางคนเราจะต้องไปเรียน บางคนทำงานหรือว่าติดภารกิจหรือว่าติดงานจริงๆเนาะซึ่งนิโคคิดว่าการที่เราเต็มที่กับตำแหน่งอยู่แล้ว
อืม
อันนี้ไม่ได้การที่เราไม่ได้ไปออกงาน ไม่ได้แปลว่าเราอู้งานอันนึงหรือว่าการที่เราไม่ได้ดำรงตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยคือนิโคก็รู้สึกว่าเออบางทีมันติดธุระจริงๆ
ครับ
<laughs> แล้วก็เป็นธุระที่อาจจะแบบว่า cancel ไม่ได้ หรือว่าเป็นคิวงานที่เราอาจจะนัดมาก่อนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็จริงๆนิโคก็เข้าใจก็เข้าใจกันแล้วกันคนอาจจะแบบห่วงว่าแบบเอ้ยไปไหนเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้มีอะไรค่ะ
เหมือนนิโคแบบว่าช่วงแบบตอนประกวดก็ทุ่มเทกับประกวดแล้วต้องกลับไปเรียนจริงๆเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ คือของนิโคนิโคอย่างที่นิโคบอกตั้งแต่ประกวดตอนแรกๆเลยว่านิโคอะเรียน
อืม
Master's degree อยู่ เพราะว่านิโคกำลังจบ Bachelor's degree เพราะฉะนั้นคือมันเป็นการ transfer อะไรบางอย่าง
อืม
ซึ่งมันก็ต้องใช้เวลาเยอะกับมัน แล้วเราก็ใช้เวลากับการประกวดอะเดือนกว่า แล้วก็ก่อนหน้าประกวดก็อีกหลายเดือนเช่นกัน เพราะฉะนั้นเราก็ทุ่มเทตรงนั้น แล้วตรงนี้เราก็อาจจะแบบขอวันลาได้น้อยลงอะไรก็เหมือนทำงานบริษัทอะไรอย่างเงี้ยจะขอเราจะมีวันลาจำกัดอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเรารู้สึกยังไงที่แบบคือด้วยปกติอ่ะเออเราโดนอยู่คนเดียว
โดนจับผิดอ่ะพูดโดน
อ่า
ปกติคนอื่นหายไปก็ไม่โดนอะไร
หนูไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะ เพราะว่าหนูรู้กับตัวอยู่แล้วว่าเราเป็นยังไงแล้วเราทำอะไรอยู่ไม่ได้ซีเรียสอะไร เพราะว่าจริงๆคนอื่นเขาก็อาจจะไม่ได้เข้าใจว่าเราทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่านิโคก็ไม่ได้ประกาศว่าเออนิโคไม่ได้อยู่เพราะอันนี้เพราะอันนี้เพราะอันนี้เพราะว่านิโคก็ถือว่าเป็นธุระส่วนตัวอยู่แล้ว
อืมคุณอายก็โดนเหมือนกันเมื่อวานหายไปแต่ว่าเมื่อวานไปมีเหตุ
อ่า
แต่ก็ไปเห็นนี่
จำเป็นจริงๆ
ไปไป
เออ
เห็นนะ
ไปค่ะไปค่ะ
อืม
ก็อาจจะมีบางวันที่บ้างที่เราไม่ได้ไปเพราะว่า มันเป็นช่วงวันแม่พอดีเราแบบอยากใช้เวลาให้กับครอบครัวบ้างเพราะว่าตั้งแต่ประกวดมาคุณแม่แบบว่าเมื่อไหร่จะกลับบ้านมาบ้างลูก
อ๋อ อ๋อคิดถึงเนาะ
คิดถึ
เออ
งอยากเจอหน้าอยากหอมลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้เวลาท่านเล็กน้อย
อืม
ครับ
ค่ะเพราะว่าวันเกิดท่านด้วยแล้วในเดือนเนี้ยวันเกิดทั้งสองท่านเลยคุณพ่อคุณแม่เลยก็
อืม
คุณแม่
อ๋อเหรอนี่ก็วันเกิดน้องชายเราเหมือนกันนี่น้องชายก็ขอคิวมาตั้งหลายวันว่าแบบ
ต้องแบบ ใช่ อ่าเห็นไหม เออ
อยากจะอยู่กับพี่นิโคแบบเก้าเก้าสิบ11อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเออเดี๋ยวหาวันหาคิวให้วันเกิดยังไม่ได้พาแบบน้องไปเลี้ยงข้าวเลยอะ
เออ ทั้งคู่ตั้งรับกับ การได้ตำแหน่งยังไงบ้างหรือว่าเต็มตัวเต็มใจไว้แล้วว่าพอได้สายสะพายก็ต้องมีดราม่าขึ้นมาอะไรเงี้ย
<laughs> ตั้ง อ๋อค่ะค่ะค่ะ
อ๋อ ก็มันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว
อืม
สัจธรรม
<laughs>
<laughs> สัจธรรม
จริงๆสัจธรรมจริงๆแล้วก็สัจธรรมอ่ะมนุษย์ทุกคนดาราคนไหนไม่โดนบ้างอ่ะ
คำพูดคำตอบ
เออ
เออเราก็แบบเรา
famous อะเนาะเธอ famous ใช่ไหม <laughs> จะค่อนข้างที่
ค่อนข้างจะ famous นิดนึง
famous อะ
<laughs> ก็โดนบ้างเป็นเรื่องธรรมดาค่ะธรรมดา
อ่ะเป็นเรื่องปกติแหละ
อืม
มันชีวิตจะไม่มีความสีสัน
อืม
บางคนอาจจะแบบไม่เข้าใจคิดว่าเราแบบว่าอาจจะให้อะไร สำคัญมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ให้ความสำคัญอื่นมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
คืออย่างที่นิโคเคยประกาศไปเนาะมันไม่มีงานไหนที่สำคัญกว่ากันเนาะคือเราเป็นคนที่เราค่อนข้างที่จะ take งาน seriously มากๆ ก็คือตามคิวเลย ถ้าเขาขอคิวเรามาก่อนอะเราก็จะให้คิวถ้าเราว่างนะคะเราไม่มีอะไรมาติดใช่เพราะฉะนั้นหนูก็อย่างที่บอกคือใครที่มาติดต่องาน หรือว่ามีงานสำคัญที่จะต้องแบบไปพบเจอผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยคือหนูก็ต้อง give my time ตรงนั้นใช่เพราะว่ามันเป็นคิวที่มาก่อน
อ่ะ กลับมานิวยอร์ก
อืม
นิโคลีนก็ไม่ได้ไปอ่ะบอกเหตุผลอีกรอบ
อ่ะ
ไปทำไม
นึง
อ่ะ
เออ
เรียนค่ะ
เออเนาะเรียนล้วนๆเลย
<laughs> เรียนค่ะ คืออย่างที่บอก <laughs>
ให้เพื่อนได้เรียนบ้าง เดี๋ยวเพื่อน
ไอ้ก็ยังเรียนเลย
อืม
ใช
เนาะ
่
ใช
ใช่ค่ะ
่ตอนช่วงประกวดก็เรียนอยู่ก็สอบตอนเรียนด้วยคือจริงๆเรามันต้อง
อืม
balance เนาะบางทีเราจะแบบทำทุกสิ่งทุกอย่างอะเราเต็มที่อยู่แล้วเนาะแต่ว่าบางอย่างมันไม่ใช่อะไรสำคัญกว่ากันแต่ว่าบางแค่สิ่งแค่เรามีหน้าที่ที่เราจะต้องทำ
มันก็ต้องแบ่งเวลาเนาะ
ทั้งสองที่เราต้องแบ่งเวลา
อืม
แต่ไม่ได้บอกว่าอันนี้สำคัญกว่าอันนี้สำคัญกว่ามันแค่ต้องทำทั้งคู่แล้วก็ต้อง
เออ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 
time balance ให้มากที่สุด
เราแอบเสียดายไหมคะ
อืม
แอบเสียดาย
ที่ไม่ได้ไปเพราะว่าแฟนๆอาจจะเห็นแบบแฟชั่น
ไป อยากจะเห็นเราไป
อ
ลุคในนิวยอร์กขอ่
อะไร
าอ่า
งตัวนิโคลีนเอง
คือจริงๆหนูก็หนูไม่ได้รู้สึกเสียดายเพราะว่าจริงๆเราอย่างที่บอกมันก็
อืม
important they're both important อันนี้เขาก็รู้สึกว่าเออแบบเราอะต้องโฟกัสเรื่องนี้เพราะว่ามันไม่ใช่ใช้เวลาเยอะในการทำ master's degree แล้วถ้าแบบรับไปเรื่อยๆอะมันก็เมื่อไหร่จะจบอะ
อืม เออ
<laughs> มันจะไม่ได้จบสักทีอ่ะเนาะแม่คุณพ่อคุณพ่อคุณแม่คุณยายก็อยากเห็นแบบว่าใส่แบบ
เมื่อไหร่จะจบ
cap and gown ชุดครุยอะไรอย่างเงี้ยกับเขาบ้างเนาะ
เออแต่คุณอายก็สยบดราม่าด้วยการออกมาโพสต์แล้วก็เอาพวงมาลัยไปมอบให้กับแม่ปุ้ยกันด้วยเห็นไหมมันก็
อ่ะ
ใช่
เลยเป็นการอันนี้เออให้
ใช่วันแม่
ใช่ค่ะ
คุณอายพูดถึงเหตุการณ์นั้นหน่อย
ใช่ใช่
เหตุการณ์
ที่หนูออกมาโพสต์ว่าแบบไม่ได้เป็นอย่างที่หลายๆคนเข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ย
ถึงสื่อ
อืม
อ๋อของแม่ปุ้ยใช่ไหมคะก็จริงๆเนี่ยบางคนก็อาจจะแบบมองว่าแบบอุ้ยแม่ปุ้ยแบบอย่างงู้นอย่างนี้หรือเปล่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยแม่ปุ้ยแบบช่วยเหลือลูกสาวดีมากๆแล้วก็ดูแลลูกสาวดีมากๆจริงๆค่ะก็อาจจะให้ทุกคนเข้าใจคุณแม่ด้วยเพราะว่าในบางส่วนเนี่ยมันก็ต้องแบบ เราก็ต้องมี pocket money ของเราไปเองซึ่งตัวไอเองเนี่ยอย่างที่ไอบอกว่าไอทั้งจ่ายค่าเทอมเองด้วยแล้วก็เหมือนแบบทุกสิ่งทุกอย่างคือเราหาเงินมาเราแบบมันออกไปหมดเลยเราไม่
อืม
มีเงินเก็บอะเพราะฉะนั้นน่ะในสิ่งที่ไอทำมันก็เหมือนแบบทุกคนมาช่วยกัน สานฝันให้ไอไปนิวยอร์ก
อืม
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 แต่พออย่างของเราอะ
ให้เราได้มี pocket money ไปนิดนึง
แต่พอ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อย่างของเราเราเปิดแบบเออในด้อมของเราที่เป็นการ donate ไปก็มีดราม่าอีก
ใช่ใช่ค่ะ
ดราม่าเก่ง
เออดราม่า
อ๋อมีดราม่ามีดราม่า ทุกครั้งทุกวันเลยดีกว่า
ทุกการเคลื่อนไหว
ก็
เนาะ
<laughs> อืมจริงค่ะก็
เออ
ก็
แข็งแกร่ง
คูลเหมือนกันนะ <laughs>
ก็คูลเหมือนกันเหรอ
ไม่ไออะตัวนิโคลีนอาจจะชินแล้วแหละเกี่ยวกับเพราะว่าเคยเจอหน้า
ก็คูลเหมือนกัน
เออ
ชินไหมชินไหม
อยู่แบบอยู่มานาน
ตัวอาย
ใช
อะตัวอายอะตัว
Used to be อะเหรอ
่อย่า
อายเป็นไงบ้าง
เราเพิ่งเข้ามาไงลูก
อ้าว
ก็จริงๆอายก็โดนมาตั้งแต่แบบเด็กๆแล้ว
จริงนะ
เออ
โดนมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะตั้งแต่สีผิวเลย
อ่า
หรือแม้กระทั่งรูปร่างเพราะอายเป็นคนที่อ้วนมาตั้งแต่เด็กอายก็แบบรู้สึกแบบ
เรามีความแข็งแกร่งอยู่แล้ว
เอออยากพูดอะไรก็พูดค่ะ
แข็งแกร่งเนาะ
เอาเลย
อะไรอย่างนี้เลยเพราะว่าเรารู้สึกว่าบางทีเนี่ยคนที่รู้จักตัวเรามากที่สุดคือตัวเราไม่ใช่พวกเขาใช่ค่ะก็อยากจะให้ใช้คำพูดในแบบระวังคำพูดกันนิดนึงเพราะว่าตอนเนี้ย
<laughs> ใช่ อืม
เรามีกฎหมายแล้วนะ
เออ
อุ้ย
เรามีกฎหมายแล้ว
เออ
เพราะฉะนั้นระวังเอ๊ะอาจจะเงินส่วนนั้นอะจะได้มา
เป็น pocket money เหรอ
เป็น pocket money ของหนูก็ได
อ่ะแต่ว่านิโคลีนอ่ะนะ
้ มาช่วยกันสนับสนุนนะคะ
เมื่อกี้นิโคลีนบอกว่าอาจจะยังไม่ชินที่ตอบแทนตัวหนูชินนะ
เอ้ยเสร็จแล้วคือจริงๆอ่าใช
เออแต่ว่าตัวหนูอาจจะโดนหนักหน่อย โดนหนักเยอะสุด่
ใช่จนได้ตำแหน่งเลยมิสสนามอารมณ์เนาะจริงๆอะชินแล้วเราไม่ได้ซีเรียสแต่การที่ชินอะไม่ได้เป็นสิ่งที่ดีนะคะคืออย่างที่เรารู้กันเนาะคือการ
จนได้ตำแหน่งนางงาม เออ
cyberbullying หรือว่าการโพสอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ดีไม่ควรที่จะทำเนาะควรคิดก่อนที่จะพูดคิดก่อนที่จะโพสต์เลยนิโคก็จะคือเราชินอะแต่ว่ามันไม่ควรเป็นสิ่งที่ชิน
อืม ใช่ มันควรเป็นสิ่งที่ต้องห้ามทำ
คือ ถูกต้อง
ถ้าคุณแบบอยากให้เราให้เกียรติคุณเพราะฉะนั้นคุณต้องให้เกียรติเราก่อน
yes
ครับ
เพราะฉะนั้นคือ
ก็เจอเคสนี้แม่ปุ้ยฟ้องใช่ปะ
ใช่มีนะคะเพราะฉะนั้นระวังไว้
โอ้ย ใช่ระวังไว้นะคะ
แม่ปุ้ยเอาจริงเนาะใช่ไหมกับเรื่องที่
อย่า ใช่แม่
เอาจริงเอา
เจอ
ปุ้ยเอาจริงนะคะทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นอย่าพิมพ์อะไรที่ตัวเองรู้สึกในโลกโซเชียลมากเกินไปเพราะฉะนั้น่
จริง อือหือ ใช
ต้อง save money ตัวเองด้วยเป็นห่วงมาก่ๆค่ะเพราะว่าเห็นหลายคอมเมนต์ค่อนข้างที่จะรุนแรงมากๆเลยเพราะฉะนั้นระวังเงินตัวเองให้ดีๆแล้วกัน
ใช
เออ
อืม
Your actions have consequences.
ค่ะอ่ะสาวๆออกงานเยอะอ้อนของงานแฟนๆหน่อยแล้วก็ พี่ๆสื่อหน่อยเผื่อจะ
<laughs>
อุ้ยมีกี่ช่อง
ได้ติดตามกัน
อ่ะนับเลยหนึ่งสองสามสี่
หลายช่องเลย
ของานจากทุกช่องเลยค่ะ
เออ
<laughs> โอ้ยสั้นๆง่ายๆก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
หนูร้องเพลงได้ค่ะแล้วก็นิโคเต้นได้ค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อ โอเคขอบคุณนะคะก็
<laughs> อ๋อแล้วก็แบบ
ฝากติดตามเราไปเรื่อยๆเนาะมีทั้งแบบเพจแฟนแฟน
อืม
Facebook
ใช่ Facebook ค่ะ
แฟนเพจ Facebook แล้วก็มีของ
ค่ะ
IG ของแต่ละคนเนาะก็ฝากติดตามไปเรื่อยฝากเป็นกำลังใจให้แอนนานะคะแล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวเราสองคนด้วย
ใช่ค่ะ อืม
เพราะว่าพวกหนูทั้งคู่ก็อาจจะช่วย train น้องแอนนาด้วยเนาะ
เออรอติดตาม
ใช่ใช่ใช่ค่ะเราติดตามเลยเพราะว่า เรามั่นใจว่าแอนนาจะไปคว้ามงสามได้อย่างแน่นอน
เออ จริงๆน้อง train หนักอยู่ตอนนี้แล้ว
อืม
ก็เดี๋ยวดูเพราะว่าเราจะแทรกคิวได้เมื่อไหร่เพราะชี train เยอะมากชีแบบตั้งใจจ่ริง
ใช
ตอนนี้ support ไปก่อน
ใช่
ๆใช่เดี๋ยวเขาเรียกเมื่อไหร่เขาไป
<laughs> โอเคครับสาวๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ